สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับผมห้องเรียนไฟฟ้า by ครูโจ้เย็นเจี๊ยบนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่ในส่วนของวิชาเขียนแบบไฟฟ้านะครับ อยู่ในหน่วยที่ สอง เรื่องของการเขียนสัญลักษณ์ที่ใช้ในงานเขียนแบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ สาระการเรียนรู้ของหน่วยนี้นะครับ ก็จะแบ่งอยู่ด้วยกัน สอง เรื่องหลักๆนะครับ ก็คือ หนึ่ง เลยเรื่องของงานเขียนสัญลักษณ์อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อุตสาหกรรมนะครับ ส่วนในเรื่องที่สองเราก็อยู่ในส่วนของงานเขียนสัญลักษณ์ระบบดิจิทัล และคอมพิวเตอร์นะครับอ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราเข้าสู่เนื้อหากัน เลยดีกว่านะครับ อ่าเขาบอกว่าการเขียนสัญลักษณ์ที่ใช้ในงานเขียนแบบอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยถ้าสมมุติว่าเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญหรือความชำนาญในงานด้านอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยส่วนมากนะครับมักจะเขียนอยู่ในรูปของ block diagram นะครับหรือ ไดอะแกรมแผนผังหรือที่เราเรียกกันว่า schematic diagram นะครับ แต่งานอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันเป็นงานค่อนข้างที่จะมีความละเอียดมากนะครับมีความสลับซับซ้อนนะครับดังนั้นนะครับสำหรับผู้ที่เริ่มต้นศึกษางานเขียนแบบด้านอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยนะครับเพื่อที่จะจะให้เข้าใจง่ายเนี่ยนะครับก็ส่วนใหญ่จะเขียนอยู่ในรูปของไดอะแกรมการเดินสายหรือที่เราเรียกว่า wiring diagram นั่นเองนะครับ อ่ะทีนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันในส่วนของเรื่องแรกกันก่อนเลยดีกว่านะครับเรื่องของงานเขียนสัญลักษณ์ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อุตสาหกรรมนะครับ เขาบอกว่างาน เขียนสัญลักษณ์อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อุตสาหกรรมเนี่ยนะครับ มันเป็นสิ่งที่จำเป็นมากนะครับสำหรับผู้ที่ศึกษางานด้านอิเล็กทรอนิกส์นะครับไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทั่วทั่วไปนะครับหรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อุตสาหกรรมนะครับ ต้องจำสัญลักษณ์พื้นฐานของอุปกรณ์นะครับให้ได้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปฝึกเขียนนะครับ ในส่วนของสัญลักษณ์งาน อิเล็กทรอนิกส์อุตสาหกรรมนะครับ เสร็จหลังจากนั้นนะครับก็ต้องศึกษาคุณสมบัติของอุปกรณ์แล้วก็ศึกษาการทำงานของวงจร ต่อไปนะครับสัญลักษณ์อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยแต่ละมาตรฐานเนี่ยมีจะมีความแตกต่างกันนะครับเดี๋ยวเราไปดู อันแรกก่อนเลยนะครับ อ่า อ่างานไอสัญลักษณ์อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อุตสาหกรรมเนี่ย นะครับจะมี ที่เราจะเรียนกันในหน่วยที่สองเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะใช้อยู่ด้วยกันสี่มาตรฐานก็คือมาตรฐานที่หนึ่งก็คือมาตรฐาน ดี ไอ เอ็น นะครับแล้วก็มาตรฐาน เอ เอ็น เอส ไอ นะครับ สามก็คือมาตรฐาน ไอ อี ซี นะครับแล้วก็มาตรฐานของญี่ปุ่นก็คือ เจ ไอ เอส นะครับตัวนี้นะครับ มาดูสัญลักษณ์ตัวแรกก่อนเลยนะครับตัวต้านทานหรือ resistor เนี่ยจริงๆนะครับสำหรับน้องๆที่เรียนอยู่ในระดับปวชนะครับขั้นพื้นฐานที่เราจะเจอบ่อยก็คือสัญลักษณ์ตัวนี้นะครับในส่วนของรายวิชาวงจรไฟฟ้ากระแสตรงนะครับวงจรไฟฟ้ากระแสสลับเราก็จะเจอบ้างนะครับ ในในเรื่องของค่าความต้านทานนะครับอ่ะมาดูตัวแรกนะครับ มาตรฐาน ดี ไอ เอ็น นะครับเขาจะใช้สัญลักษณ์หน้าตาแบบนี้นะครับ อ่า จำให้ดีนะครับจำให้ดีนะครับตั้งใจนะครับ ต่อมานะครับถ้าเป็นมาตรฐานของ เอ เอ็น เอส ไอ นะครับก็จะเป็นหยักๆแบบนี้นะครับตัวต้านตัวต้านทานนะครับหรือที่เราเรียกว่า resistor นะครับตัวนี้จะมีอ่ามีหน้าที่ในการต้านทานกระแสนะครับแต่ถ้า ไอ อี ซี นะครับจะเป็นคล้ายๆกับมาตรฐาน ดี ไอ เอ็น แต่จะมีอักษรรูปตัว R นะครับส่วนมาตรฐาน เจ เอส หรือมาตรฐานของญี่ปุ่นเนี่ย นะครับ ก็จะเป็นลักษณะเหมือนคล้ายๆของ เอ เอ็น เอส ไอ นะครับแต่จะเป็นขีดในลักษณะของรูปคลื่นสี่เหลี่ยมนะครับอ่า อ่าอุ๊ยเดี๋ยวครับขออนุญาตนะครับอ่าต่อมานะครับตัวต้านทานแบบปรับค่าได้นะครับมาตรฐาน ดี ไอ เอ็น ก็จะมีลักษณะ แบบนี้นะครับส่วนมาตรฐาน เอ เอ็น เอส ไอ นะครับก็จะเป็น อ่าเหมือนตัวต้านทาน resistor ทั่วธรรมดาทั่วไปแต่จะมีขีดลูกศรนะครับให้แสดงว่าอ่าให้รู้ว่าอันนี้จะเป็นตัวต้านทานแบบปรับค่าได้นะครับอ่า มา ไอ อี ซี กับ ดี ไอ เอ็น เนี่ยจะลักษณะเหมือนกันนะครับอ่า J เจ เอส ก็เช่นเดียวกันแต่จะเพิ่มตัวนี้มานะครับ อ่าด้านล่างนะครับต่อมาตัวเหนี่ยวนำนะครับตัวเหนี่ยวนำนะครับอ่า เช่นอ่า ตัวนำต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทองแดงหรือขดลวดทองแดงนะครับตัวเหนี่ยวนำเนี่ยครับสัญลักษณ์เขาจะใช้แบบนี้นะครับ ดี ไอ เอ็น เอ เอ็น เอส ไอ ไอ อี ซี แล้วก็มาตรฐาน เจ เอส นะครับ ต่อมานะครับตัวเหนี่ยวนำแบบแบ่งค่านะครับอ่าอันนี้จะเป็นตัวเหนี่ยวนำแบบธรรมดาตัวนี้จะเป็นแบบแบ่งค่านะครับก็จะก็จะคล้ายๆกับตัวต้านทานแบบปรับค่าได้นะครับอ่าแต่จะเป็นลักษณะของสีดำทึบนะครับ อ่าลักษณะ ไอตัวเหนี่ยวนำแบบมาตรฐานของ เอ เอ็น เอส ไอ นะครับตัวเหนี่ยวนำแบบธรรมดากับแบบแบ่งค่าเนี่ยจะลักษณะคล้ายๆกันนะครับส่วน ไอ อี ซี เนี่ยจะใช้แบบเดียวนะครับจะไม่มีนะครับตัวแบบ แบ่งค่าเนี่ยจะไม่มีนะครับส่วน เจ เอส นะครับก็จะเป็นลักษณะของอ่าคล้ายๆขดขดลวดเหมือนสปริงนะครับตัวนี้นะครับอ่ะไปดูตัวต่อไปนะครับ ตัวต่อไปนะครับ ถ้าเป็น capacitor นะครับอ่าใน อิเล็กทรอนิกส์นะครับเขาก็จะใช้สัญลักษณ์ที่เป็นลักษณะ ขีดสองขีดนะครับจำให้ดีนะครับอย่าไปจับจำสับสนกับ แหล่งจ่ายหรือเซลล์ไฟฟ้านะครับ มันจะเป็นขีดขีดที่เสมอกันนะครับแต่ถ้าเป็นมาตรฐานของ เอ เอ็น เอส ไอ นะครับจะเป็นขีดตรงแล้วก็เป็นขีดโค้งนะครับ มาตรฐาน เจ เอส กับ เอ เอ็น เอส ไอ จะเหมือนกันนะครับส่วนมาตรฐาน ดี ไอ เอ็น กับ ไอ อี ซี เนี่ยก็จะเหมือนกันนะครับต่อมา capacitor แบบ tap นะครับหรือ tapping นะครับ ก็ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับของ ดี ไอ เอ็น เอ เอ็น เอส ไอ นะครับส่วน ไอ อี ซี กับ เจ เอส เนี่ยไม่มีนะครับอ่าต่อมา capacitor แบบ electrolytic นะครับก็จะลักษณะคล้ายๆกับอ่า I A N S I กับ ไอ อี ซี เนี่ยลักษณะจะเหมือนกันนะครับ อ่าจะมีเครื่องหมายบวกเพิ่มขึ้นมาแต่ เจ เอส เนี่ยไม่มีนะครับ แล้วก็ส่วน ดี ไอ เอ็น เนี่ยจะเป็น อ่าลักษณะเหมือนขีดบางข้างหนึ่งแล้วก็ขีดทึบขีดหนาข้างหนึ่งนะครับอ่าตัวนี้นะครับ อ่าสัญลักษณ์เหล่านี้นะครับอยากก็ครูก็อยากให้น้องๆนะครับ ได้จำแล้วก็จดจำเอาไว้นะครับ เพราะเดี๋ยวสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวเราเรียนในเรื่องของงานไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์เบื้องต้น หรือว่าเรียนเรื่องของวงจรไฟฟ้าเนี่ย เดี๋ยวเราก็ต้องนำสัญลักษณ์เหล่านี้ไปประกอบขึ้นเป็นวงจรนะครับ แล้วก็รวมถึงในบทท้ายๆนะครับ เราก็จะ บทที่สามบทที่สี่เนี่ยเราก็จะเอาสัญลักษณ์พวกนี้ไปประกอบขึ้นเป็นวงจรต่างๆนะครับ อ่า ต่อมานะครับตัวไดโอดนะครับ อันนี้คือไดโอดนะครับ เอ่อ ส่วนใหญ่เนี่ยเราติดปากกันเรียกว่าหลอด อ่าหลอด แอล อี ดี หลอด แอล อี ดี จริงๆแล้วมันก็คือไดโอดเปล่งแสงก็คือไดโอดชนิดหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นไดโอดธรรมดาทั่วไปนะครับ ก็จะมีลักษณะของสามเหลี่ยมนะครับ แล้วก็มีขีด แนวตั้งกับแนวขวางนะครับ อ่า อันนี้คือมาตรฐาน ดี ไอ เอ็น นะครับ เอ เอ็น เอส ไอ นะครับ ก็จะมีอยู่สองแบบด้วยกันนะครับ จะมีแบบวงกลมกับไม่มีวงกลมนะครับ ส่วน ไอ อี ซี จะใช้มาตรฐานเดียว ก็คือใช้แบบเดียวก็คือแบบมีวงกลมนะครับ ส่วน เจ เอส เช่นเดียวกันนะครับ จะใช้เหมือน ไอ อี ซี กับ เอ เอ็น เอส ไอ นะครับ อ่า ต่อมาตัวทรานซิสเตอร์นะครับ ตัวทรานซิสเตอร์ตัวนี้นะครับ สัญลักษณ์เขาก็จะเขียนอย่างนี้ครับ ขา อ่าจะมีอยู่ด้วยกันสามขานะครับ อ่า ลักษณะของ ดี ไอ เอ็น เอ เอ็น เอส ไอ ไอ อี ซี นะครับ เจ ไอ เอส พวกนี้นะครับ อ่า ก็จำไว้ให้ดีนะครับ อ่า อ่า อันนี้ต่อมานะครับ เขาเรียกว่า photo resistor นะครับ อ่า bidirectional นะครับ อ่า หน้าตาของเขาก็ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นมาตรฐาน ดี ไอ เอ็น นะครับ ถ้ามาตรฐาน เอ เอ็น เอส ไอ นะครับ ก็จะ เป็นหยักๆ แล้วก็มีลูกศรชี้ลงนะครับสอง สองอันทุกทุกอันจะมีลูกศรชี้ลงหมดเลยนะครับ ไอ อี ซี กับ เอ เอ็น เอส ไอ เนี่ยจะใช้มาตรฐานใช้แบบตัวเดียวกันนะครับ ส่วนมาตรฐานของ เจ เอส กับ ดี ไอ เอ็น เนี่ยจะใช้แตกต่างออกไปนะครับ ต่อมา Single Phase Bridge นะครับ อ่า Connected Rectifier นะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ ก็คล้ายๆกับ ลักษณะข้างในเนี่ยจะคล้ายๆกับไดโอดนะครับ หรือจริงๆแล้วก็คือถ้าเป็นวงจรปิดจริงๆ ก็คือการเอาไดโอดเนี่ยมาต่ออนุกรมกันสี่ตัวนะครับ ตัวนี้นะครับ มาตรฐาน เอ เอ็น เอส ไอ ก็จะมี เป็นลักษณะแบบนี้ ถ้า ไอ อี ซี นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ ส่วน เจ เอส เนี่ยไม่มีนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่าวงไอ bridge rectifier เนี่ย จริงๆแล้ว อ่า เดี๋ยวเราก็จะเจอบ่อยเหมือนกัน ถ้าเราเรียนในส่วนของอิเล็กทรอนิกส์นะครับ อ่า ไต อ่า thyristor นะครับ general symbol นะครับ อันนี้อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ คล้ายๆกับไดโอดนะครับ สัญลักษณ์ลักษณะนะครับ ก็จะเป็นอีกชนิดหนึ่งนะครับอ่า junction field effect นะครับ ตัวนี้นะครับ transistor with ชนิด N type นะครับ channel ตัวนี้ นะครับ ตัวนี้เราจะ ถ้าเราเรียนในศาสตร์ของไฟฟ้าจริงๆนะครับ จะจะเจอน้อยนะครับ ส่วนใหญ่จะเจอหลักๆก็คือค่า resistor ค่า capacitor นะครับไดโอดอย่างเงี้ยนะครับ จะเจอบ่อยนะครับ limiting diode นะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ น้องๆจำไว้ให้ดีนะครับ อ่า ต่อมานะครับในงาน สัญลักษณ์ระบบดิจิทัล แล้วก็คอมพิวเตอร์นะครับ เขาบอกว่าในปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีได้พัฒนาไปมากนะครับ โดยเฉพาะเทคโนโลยีด้านคอมพิวเตอร์นะครับ ดังนั้นอุปกรณ์ที่ใช้ในงานคอมพิวเตอร์เนี่ยก็มีการพัฒนาตามไปด้วยนะครับ ดูได้จากคอมพิวเตอร์รุ่นสมัยโบราณนะครับ หรือสมัยเก่าๆเนี่ยนะครับ จะมีขนาดตัวเครื่องที่ใหญ่นะครับ แล้วก็เมื่อตัวเครื่องมีขนาดใหญ่นะครับ อุปกรณ์ของคอมพิวเตอร์เนี่ยก็จะมีขนาดใหญ่ตามไปด้วยนะครับ ซึ่งทำให้เกิดความยุ่งยากต่อการทำงาน แล้วก็ ยุ่งยากต่อการเคลื่อนย้ายนะครับ ในปัจจุบันนะครับก็ได้มีผู้ผลิตเนี่ยคิดค้นออกแบบอุปกรณ์ให้เล็กลงนะครับ แล้วก็มีประสิทธิภาพมากนะครับ ถึงอย่างไรก็ตามนะครับ ไม่ว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันจะพัฒนาไปไกลแค่ไหนนะครับ สุดท้ายทุกคนก็ต้องศึกษาเรียนรู้สัญลักษณ์ระบบดิจิตัลนะครับ แล้วก็เรื่องของ คอมพิวเตอร์นะครับ เบื้องต้นนะครับ ก่อนที่จะไปศึกษาเรียนรู้ระบบที่สูงขึ้นนะครับ ซึ่งสิ่งสำคัญก็คือเรื่องของสัญลักษณ์ระบบดิจิตัลแล้วก็คอมพิวเตอร์นะครับเดี๋ยวเราไปดูว่ามันมีอะไรกันบ้างนะครับ มาดูตัวแรกนะครับเขาเรียกว่าอินเวอร์เตอร์นะครับ หน้าตาของมันนะครับ ในมาตรฐาน DIN นะครับ ลักษณะเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นสี่เหลี่ยม มีจุดกลมๆนะครับ แล้วก็เป็นขีดนะครับ ส่วน ANSI เนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ส่วน ไอ อี ซี กับ JIS เนี่ยเขาจะไม่มีนะครับ เขาก็จะใช้ของ มาตรฐานอื่นนะครับ ใช้อยู่มาตรสองมาตรฐานก็คือ DIN กับ ANSI นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยบ้านเราก็จะใช้ถ้าเรียนในส่วนของวิชาดิจิทัลนะครับ ในระดับปวชนะครับ เรื่องของ ตัวอินเวอร์เตอร์นะครับ ส่วนใหญ่เราจะใช้สัญลักษณ์ของ A ANSI ซะส่วนใหญ่ทั้งทั้งหมดนะครับ สัญลักษณ์เนี่ย ต่อมานะครับ AND gate นะครับ AND gate ตัวนี้นะครับ DIN นะครับก็จะเป็นลักษณะเหมือนกันนะครับ เป็นลักษณะสี่เหลี่ยมผืนผ้าแนวแนวตั้งนะครับ ส่วน ANSI เนี่ยก็จะเป็นลักษณะของอ่า รูปโค้งเหมือนเกือกม้านะครับอ่า นะครับ ก็จะมีขีดด้านด้าน output นะครับ หรือด้าน Y เนี่ยจะมีขีดเดียว ส่วน input จะมี สาม ขีดนะครับอ่าอันนี้คือ AND gate นะครับ จะเจอในส่วนของรายวิชาดิจิทัลนะครับ เราจะใช้มากนะครับ ในเรื่องของอ่าวงจร logic นะครับอ่า เดี๋ยวอนาคตข้างหน้านะครับ ก็จะได้ใช้งานนะครับ แต่วันนี้ก็จำไปก่อนว่า AND gate เนี่ยลักษณะของการเขียนจะเป็นแบบนี้นะครับ ในการวาดนะครับก็อย่างที่เคยบอกนะครับ เน้นย้ำขอให้ทุกคนเนี่ยพยายามใช้เพจให้มากที่สุดนะครับ ไม่ใช่ วาดด้วยมือเปล่าๆนะครับ มันจะดูไม่สวยงามนะครับ เป็นการฝึกตัวเองไปด้วยนะครับอ่า ต่อมานะครับต่อกันในส่วนของสัญลักษณ์จาก AND gate ไปแล้ว อันนี้ก็เป็น NAND gate นะครับ เช่นเดียวกัน DIN ก็จะเหมือนเดิมคล้ายๆเหมือนเดิมนะครับ แต่ NAND gate เนี่ยจะคล้ายๆ AND gate แต่จะต่างขึ้นมาก็คือมีจุดกลมๆ บริเวณด้าน output หรือด้าน Y นั่นเองนะครับ ต่อมา OR gate นะครับอ่า OR gate นะครับ ลักษณะของแบบ ANSI เนี่ยก็จะลักษณะเป็นแบบนี้นะครับอ่าต่อมานะครับตัว NOR gate นะครับจะจะคล้ายๆ OR gate แต่คือ จะมีหัวกลมๆออกมานะครับ เป็น เป็นส่วนกลับของ OR gate นะครับ NAND gate จะเป็นส่วนกลับของ OR gate นะครับ อ่าส่วนใหญ่อย่างที่บอกแล้ววิชาดิจิตอลเนี่ย มักจะใช้ในส่วนของเอ่อ มาตรฐาน ANSI นะครับ เวลาเราเรียนดิจิตอลเนี่ยเราเขียนสัญลักษณ์ของพวกอ่า logic gate เนี่ยเราจะใช้มาตรฐานของ ANSI นะครับ อ่าต่อมา NOR gate ไปแล้ว ต่อมาก็เป็น exclusive OR gate นะครับอ่าลักษณะแบบก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จะมีขีดโค้งตรงท้ายเพิ่มขึ้นมานะครับอ่าตัวนี้นะครับ อ่ามาตรฐาน ANSI นะครับ ส่วน ไอ อี ซี กับ เจ เอส เนี่ยส่วนใหญ่ไม่มีนะครับ ก็จะใช้อยู่ สอง มาตรฐานนะครับ แต่อย่างที่บอกเน้นย้ำอีกทีหนึ่งก็คือ ถ้าเราเรียนในส่วนของรายวิชาดิจิตอลเนี่ย ส่วนใหญ่เราจะใช้สัญลักษณ์ของ ANSI นะครับ ต่อมาตัว อาร์ เอส bit bit table นะครับ element นะครับอ่าสัญลักษณ์ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ น้องๆครับอ่า อ่ามาดูนะครับตัวต่อไปนะครับ delay element general symbol นะครับอ่า ANSI ตัวเหล่านี้จะไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะครับ ส่วนใหญ่แล้วไม่ค่อยได้เจอในใน ในส่วนของงานไฟฟ้าเนี่ย ถ้าไม่ได้เรียนอิเล็กทรอนิกส์โดยสายตรงเนี่ยจะเจอน้อยมากเลยนะครับ จะไม่ค่อยได้เจอเลยได้ด้วยซ้ำนะครับอ่ะก็จำไว้แล้วกันนะครับ ดูไว้เป็นคร่าวๆนะครับ แต่พวก AND AND gate OR gate NOR gate อะไรพวกนี้นะครับจำไว้ให้ดีนะครับ ยังไงต้องเจอแน่นอนในส่วนของรายวิชาดิจิตอลไม่ว่าจะเรียนในระดับ ปวช หรือ ปวส นะครับ ยังไงน้องๆต้องเจอแน่นอนนะครับอ่าตัวนี้นะครับ ต่อมา delay element นะครับ with specify delay time timer นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น delay แบบนับเวลานะครับ ตัวนี้นะครับอ่าสัญลักษณ์ก็จะมีอยู่ ด้วยกันส่วนใหญ่ก็คือ ดี ไอ เอ็น กับ เอ เอ็น เอส ไอ นะครับ ต่อมา Bit Table Element นะครับ General Symbol นะครับอ่า ก็เช่นเดียวกันนะครับ สัญลักษณ์ก็จะเป็นลักษณะสี่เหลี่ยม นะครับจัตุรัสมีขีดเส้นปะตรงกลาง แต่ถ้าเป็น เอ เอ็น เอส ไอ ก็เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าในแนวตั้งนะครับ แล้วก็มีตัว F สอง ตัวนะครับ Monostable นะครับ Element Single Shot นะครับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ ส่วนใหญ่แล้วนะครับ พูดถึงในงานสัญลักษณ์ระบบดิจิทัลแล้วก็คอมพิวเตอร์เนี่ย มาตรฐานของ ไอ อี ซี กับ เจ เอส เนี่ย แทบจะไม่มีเลยนะครับ ส่วนใหญ่จะมีแค่ มาตรฐานของ ดี เอ็น กับ เอ เอ็น เอส ไอ ที่เราจะใช้กันนะครับอ่า ต่อมานะครับ อย่างที่บอกไปแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวย้อนกลับไปดูนิดนึงนะครับ ในส่วนของสัญลักษณ์ไฟฟ้านะครับอ่านิดนึงนะครับ เมื่อกี้นะครับที่เราเรียนกันตัวแรกก็คือตัวต้านทาน R ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะนำไปเขียนเป็นวงจรนะครับอ่าให้จำไว้นะครับ ตัวต้านทาน resistor ตัวนี้นะครับ วงจร R หรือเราเรียกว่าตัวต้านทานหรือเรียกค่าว่าค่า R นั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับหนึ่งตัวจำไว้นะครับ อ่าต่อมานะครับ ตัวที่สองนะครับก็คืออ่าเจ้าไดโอดนะครับ อ่า สัญลักษณ์ของไดโอดนะครับ แต่เป็นไดโอดเปล่งแสงอะไรพวกนี้นะครับ อ่าลักษณะแบบนี้นะครับอ่า เดี๋ยวเราจะนำมันมาประกอบวงจรให้ดูกันนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า อ่า เดี๋ยวไปดูกันนะครับ อ่า มาเริ่มจากตัวแรกก่อนเลยนะครับอ่าในในวงจรอิเล็กทรอนิกส์เรายังไม่มีเรื่องของเซลล์ไฟฟ้านะครับ แต่อันนี้ แนะนำไปก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวจะจะเปิดให้ดูเป็นคู่ๆนะครับว่าเอ่อ เนี่ยถ้าเราถ้าสมมติครูให้เรามาวาดถ่านไฟฉายแบบทางด้าน ซ้ายมือของเราหรือแบบงานจริงเนี่ยนะครับ มันค่อนข้างที่จะยุ่งยากนะครับ ดังนั้นนะครับเขาก็มีการกำหนดสัญลักษณ์ขึ้นมาว่าอันเนี้ยแทนเซลล์ไฟฟ้าหนึ่งตัวก็คือถ่านไฟฉาย อ่า เปรียบเสมือนถ่านไฟฉายหรือเซลล์ แหล่งจ่ายหนึ่งแหล่งนะครับอ่าก็จะมีขั้วบวกกับขั้วลบเช่นเดียวกันนะครับฝั่งฝั่งขวาจะเป็นสัญลักษณ์อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ ส่วนฝั่งซ้ายจะเป็นแบบงานจริงนะครับอ่ะเดี๋ยวจะมาประกอบเป็นวงจรนะครับ เหมือนที่บอกนะครับว่า อ่า อ่ามันก็จะประกอบด้วยสายไฟนะครับ อันนี้อันนี้จริงๆแล้วในวงจร ในสัญลักษณ์ หรือการเขียนวงจรจริงๆเนี่ยเขาจะไม่นิยมเขียนแบบนี้นะครับ ทางด้าน ทางด้านขวามือหรือสัญลักษณ์ของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์จะไม่นิยมเขียนแบบนี้นะครับ อันนี้คือเขียนให้รู้ว่าเออมันเอามาประกอบกันเป็นวงจรแบบนี้นะ แต่จริงๆแล้วมันก็คือเป็นเส้นเดียวกันไปเลยนะครับอ่า ต่อมานะครับ ก็คือเราจะต่อด้วยตัว R หรือค่าความต้านทาน หรือที่เราเรียกว่า resistor เนี่ยครับ ทางด้านนี้นะครับหน้าตาของเขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับแบบงานจริงนะครับแต่ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของสัญลักษณ์นะครับเห็นไหมครับอันไหนเขียนง่ายกว่ากันนะครับดูนะครับทำไมวันนี้ถึงต้องเรียนเรื่องสัญลักษณ์นะครับ ทำไมต้องเรียนเรื่องของ สัญลักษณ์ในอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์สัญลักษณ์ในระบบไฟฟ้าสัญลักษณ์ในระบบดิจิตอลอ่าเริ่มเห็นภาพแล้วใช่ไหมครับอ่าต่อมานะครับเรื่องของไดโอดเปล่งแสงหรือหลอด แอล อี ดี นะครับอ่าอันนี้ก็คือสายไฟนะครับต่อเข้าไปที่ขั้วบวกนะครับเห็นไหมครับสังเกตไหมครับถ้าเราวาดหลอด แอล อี ดี อย่างเงี้ยมันจะค่อนข้างยุ่งยากนะครับแต่ถ้าในทางการเขียนแบบหรือ อ่า การเขียนวงจรเนี่ยเขาจะนำสัญลักษณ์มาเขียนเป็นวงจรนะครับเพื่อให้ดูง่ายและกระชับ นะครับมากขึ้นนะครับส่วนใหญ่เนี่ยก็จะใช้ในส่วนของมาตรฐาน เอ เอ็น เอส ไอ นะครับบ้านเรานะครับก็คือจะใช้แบบหรือสัญลักษณ์ของมาตรฐาน เอ เอ็น เอส ไอ นะครับอ่าส่วนสุดท้ายก็จะมาครบวงจรที่ขั้วลบเห็นไหมครับอ่าอันนี้ก็เปรียบเสมือนกับหลอด แอล อี ดี เนี่ยหรือไดโอดเปล่งแสงเนี่ยก็เปรียบสัญลักษณ์ของเขาก็คือลักษณะแบบนี้นะครับส่วนตัวต้านทานในแบบงานจริงนะครับ ก็จะมานำมาเขียนในสัญลักษณ์ของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ก็คือ เส้นที่เป็นเส้นหยักนะครับอ่าตัวนี้นะครับส่วนถ่านไฟฉายนะครับอ่าตัวนี้นะครับก็ จะนำมาเขียนในเรื่องของเซลล์ไฟฟ้าตัวนี้นะครับว่าเป็นขั้วบวกกับขั้วลบนะครับเซลล์ไฟฟ้ากระแสตรงนะครับอ่า อันนี้ก็คือลักษณะของ อ่า การประกอบ การนำสัญลักษณ์มาประกอบเป็นงานเขียนแบบนะครับอ่าหวังว่านะครับน้องๆหรือท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้อยู่นะครับก็จะเข้าใจว่าวันนี้ทำไมต้องเรียนเขียนเรื่องของสัญลักษณ์ก่อนนะครับก็อย่างที่บอกนะครับในส่วนสุดท้ายส่วนนี้นะครับก็สุดท้ายแล้วน้องก็ต้องจำสัญลักษณ์มาประกอบเป็นวงจรในลักษณะนี้นะครับหลอด แอล อี ดี นะครับเวลาไปเสนองานหรือไปทำงานเนี่ยไม่มีใครมานั่งวาดรูปแบบนี้แน่นอนนะครับเพื่อเป็นการประหยัดเวลาแล้วก็เพื่อความเข้าใจของทุกๆคนนะครับเขาก็จะวาดในลักษณะแบบสัญลักษณ์ขึ้นมานะครับโดยที่ไม่ได้คิดขึ้นมาเองนะครับมันถูกกำหนดโดยมาตรฐานนะครับไม่ว่าจะเป็นมาตรฐานสากลหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วแต่ แล้วแต่สถานที่แล้วแต่ประเทศที่เขาจะกำหนดว่าจะใช้สัญลักษณ์ของ มาตรฐานตัวไหนนะครับอ่ะสุดท้ายนะครับก็ ฝากไว้นิดนึงนะครับจบแล้วนะครับอย่าลืมนะครับสำหรับน้องๆนะครับที่ นำงาน เรียนกับเรียนกับพี่นะครับก็ รับงานไปแล้วนะครับกรุณาก็ช่วยทำให้ สำเร็จนะครับแล้วก็ตั้งใจด้วยนะครับสุดท้ายนี้นะครับฝาก สับตะสับตะไคร้นิดนึงนะครับกับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนี่ยสักนิดนึงนะครับ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจนะครับให้กับ ผมนะครับในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสวัสดีครับก่อน สุดท้ายนี้ก็ขอลาไปด้วย ขอบคุณดีกว่านะครับ ใช้คำว่าขอบคุณดีกว่านะครับ ขอบคุณสื่อดีๆจากหลายๆแหล่งนะครับ แล้วก็ ขอบคุณครูบาอาจารย์ทุกๆท่านนะครับ ที่เอ่ยนามก็ดีไม่เอ่ยนามก็ดีนะครับ ที่คอยประสิทธิ์ประสาทวิชานะครับ ในตัวข้าพเจ้านะครับอ่าสุดท้ายนี้นะครับ ก็ฝากห้องเรียนไฟฟ้า by ครูโจ้เย็นเจี๊ยบไว้ด้วยนะครับ สุดท้ายอย่าลืมสับตะไคร้ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ